สวัสดีครับ วันนี้ Tamniyom ขอนำเสนอ Luxpower Hybrid On Off Grid นะครับ ตัวนี้มีขนาด สิบสอง กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟสนะครับ งั้นเรามาเริ่มดูจากการแกะกล่องและดูแพ็กเกจข้างในก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ เมื่อแกะออกมาจะเห็น Wi-Fi และเพจด้านหลังของเขานะครับ เมื่อดึงโฟมออกมาเราจะเห็นหน้าเครื่องแบบนี้เลยนะครับ อ่าครับ ชิ้นแรกที่เราจะหยิบออกมานะครับ นั่นก็คือถุงอะไหล่นะ เขาจะอยู่ทางด้านข้างล่างของเครื่องนะครับ นี่ฮะ ถุงอะไหล่ ต่อมาครับก็จะเป็นสายสื่อสารและแมนนวลนะครับ เล่มนี้ทำออกมาสวยมากเลยนะครับ เมื่อเราแกะถุงออกนะครับ และยกตัวเครื่องออกมานะครับ ตัวเครื่องเขาจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ โดยที่หน้าจอของเขานะครับ ตอนนี้จะเป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ในด้านของพอร์ตอินเวอร์เตอร์นะครับ เขาจะมีเคเบิลแกนมาให้นะครับ ให้เราสามารถเจาะแล้วก็นำไปสวมได้เองเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะมีพัดลมทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับระบายความร้อนของเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่า ทางซ้ายของเครื่องนะครับ เราจะเห็น ดี ซี Switch นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แผงนะครับ ในส่วนของด้านขวาของอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะมี nameplate ที่แสดงรายละเอียดของอินเวอร์เตอร์แบบคร่าวๆให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดูแพ็กเกจของอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น manual นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสื่อสารนะครับ เป็นหัวแลนนะครับ LAN to LAN ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นสายสื่อสาร เราสามารถเลือกเอาได้เลยนะว่าเราจะใช้กับอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น Wi-Fi ครับ ขอย้ำนะครับว่าตัวนี้เป็น Wi-Fi รุ่นใหม่นะ ตัวนี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่า บี จี นะครับ นี่ครับ ตัวโมดูลของเขานะครับ จะคล้ายๆตัว ดี จี เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น plate ยึดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เอาไว้ยึดกับตัวฝาผนังบ้านนะครับ ในส่วนของถุง bubble นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเคเบิลแกน ซี ที ถุงพุก ขั้วแบตเตอรี่ครับ และเคเบิลแกนสำหรับพอร์ตอินเวอร์เตอร์ครับ เขาก็จะเอามาให้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ส่วน ซี ที นะครับ รอบนี้นะเขาจะมีตัวปลายสายนะครับ ที่เป็นสายสื่อสารแบบแลนนะครับ และสุดท้ายครับก็ถุงพุกเนี่ยแหละฮะ ในนี้ก็จะมีพวกพุกยึดฝาผนังบ้าน แล้วก็ตัวขั้วน็อตแบตเตอรี่นะครับ อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นการ test เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ดูหน้าจอ interface ของเครื่องนะครับ โดยที่ luxpower ตัวนี้นะครับเขาจะมีฝาแบบเปิดปิดพับขึ้นลงนี้นะครับ และจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างบนนะครับ เอาไว้ดูดกับตัวอินเวอร์เตอร์นะ เผื่อเวลาเราล็อกเพื่อดูไส้ในข้างในครับ นี่ครับก็จะเป็นพอร์ตต่างๆนะ จะมีพอร์ตแบตเตอรี่ครับ พอร์ต เอ ซี ต่างๆ ให้เราได้ดูเลย ส่วนปิดมาครับตัวนี้ครับหน้าจอจะติดกับตัวฝานะครับ ส่วนตัวนี้ครับคือหน้า interface ของอินเวอร์เตอร์นะครับ คือเริ่มต้น อันนี้เราสามารถใช้นิ้ว touch ได้เลยนะครับ ตัวนี้กดติดง่ายมากครับ นี่ฮะ กดเบาๆได้เลยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ตัว luxpower สิบสอง เค ตัวนี้นะครับ ก็สามารถตั้ง Charge Discharge Time of Use และสื่อสารกับแบตเตอรี่ลิเธียมได้นั่นเองนะครับ